สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาผัดผักบุ้งเนาะ ผัดผักบุ้งไฟแดง ใส่เต้าเจี้ยวกับอันซีอิ๊วขาว กระเทียมพริก แค่นั้นเจ้าผงชูรสแค่น้อยหนึ่งเนาะ ปรุงในจานเรียบร้อยแล้วเจ้า ไปเจ้าไปผัดกันเนาะ น้ำมันแล้วแต่ชอบเนาะ ผัดผักบุ้งไฟแดง พอดีสั่งผักบุ้งมากันเนาะ เครื่องปรุงปรุงเรียบร้อยแล้วเจ้า เอาใส่รวมตัวอันผักบุ้งนี่แหละ ใส่พริกเพียง3 เม็ดเนาะ อันนี้ผัดคือป้าป้า พริกก็ตัดเอาอีก กับเดี๋ยวถ้าเปิดบักกินปกเคลียออกเจ้าปกขีบออกขีบออก ผัดผักบุ้งผัดผักบุ้ง เครื่องปรุง เอาใส่รวมตัวผักบุ้งเรียบร้อย ผักบุ้งเป็นจาน เวลาผัดแล้วเหลือน้อยเดียวเนาะ ตักข้าวต้มกุ้ยมาเจ้า ข้าวต้มกุ้ยข้าวต้มกุ้ย ทำกันดูเจ้าเนาะง่ายๆรวดเร็ว ป้าดาวจะผัด2 จานแต่เจ้า อันนี้ไม่ของป้าป้าเนาะ ผัดอีกจานหนึ่งค่ะ แต่กี้มาเอาใส่ถาดเพื่อดูหมดบ่ได้นะ เพราะว่าถาดมันน้อย จานมันใหญ่ค่ะ ส้มเลยเจ้า ตี้ป้าดาวบ่ผัดรวมกั๋นเพราะหยัง ป้าดาวใส่พริกเยอะ แล้วป้าดาวบ่กิ๋นเค็ม แต่ของป้าป้าจะออกรสเค็มๆ หน่อยนึ่ง แล้วบ่เผ็ดอีกอะ ป้าดาวใส่พริกเยอะ ป้าดาวขี้คร้านไปแยกออกเนาะ ผัดคนละตี้เจ้า กิ๋นเหมือนกั๋น ผัดคนละตี้ ผัดคนละที่ คนละที่ ของป้าดาวจะไม่เค็ม ผัดผักบุ้งเวลามันเค็มมันจะอร่อยแล้วเจ้า จะไปกัดกระเพาะ ป้าดาวใส่ซอสนั่นแหละ อันหยังวะ ซีอิ๊วขาวนิดนึง แล้วก็เต้าเจี้ยวนิดนึง แค่นั้นน่ะ จะใส่เยอะบ่ได้นะเจ้า ของพวกนี้มันเค็ม ผัดผักบุ้งบ่ใจ้แป้เค็มนะเจ้า แต่ของป้าดาวนี่พริกจะเยอะ บ่เค็ม แต่ของป้าป้าจะออกรสเค็มนิดนึง แต่บ่เผ็ด กิ๋นเหมือนกั๋น แต่คนละรส ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ผัดผักบุ้งไฟแดงเนาะ จานสีขาวนั่นแหละของป้าดาว พริกมันเยอะ สังเกตดูได้เนาะ ของป้าป้าจานลายเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามหื้อป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ